ก สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนสวัสดี YouTube สวัสดีแอป KineMaster พบและเจอกับลุงสันทำไปตามประสากันอีกแล้วนะครับ วันนี้ไปทำงานมีชาวบ้านแจ้งมาว่ามีหลอดไฟหล่นลงมาจากโคมไฟนะครับลุงสันก็ไปเปลี่ยนหลอดไฟกันมา แต่พอเปลี่ยนเสร็จนะครับหลอดไฟเก่าลุงสันก็เก็บมานะครับ เก็บเอามาเพื่อที่จะเอามาทิ้งแต่เผอิญว่าหลอดไฟหลอดเนี้ยมีลักษณะที่แตกลุงสันเองก็อยากจะทดสอบทดลองด้วย ว่าหลอดไฟที่แตกแบบนี้เราสามารถที่จะนำเอามานะครับทำให้หลอดไฟนี้ติดได้ไหม พอกลับมาถึงสำนักงานนะครับด้วยความข้องใจของลุงสันก็อยากจะรู้ว่าไอ้เจ้าหลอดไฟหลอดเนี้ย ขาดไหมเสียไหมก็เลยทำการทดลองดู หลอดไฟชนิดนี้เขาเรียกว่าหลอดไฟ LED นะครับดีที่ไม่ต้องใช้บังหลาดและสตาร์เตอร์เข้ามาควบคุมการทำงานของหลอดไฟ ไม่เหมือนกับหลอดไฟสมัยที่จะต้อง นำเอาสตาร์เตอร์และบังหลาดมาควบคุมการทำงานของหลอดไฟ ด้วยความอยากรู้ว่าหลอดไฟเนี่ยหลอดไฟที่หล่นลงมาแตกจะยังสามารถใช้งานได้อยู่ไหมนะครับเหมือนกับหลอดไฟที่ลุงสันเคยได้นำมาทำนะครับวิธีนี้เป็นวิธีที่ลุงสันนะครับนำเอาหลอดไฟเก่าเนี่ยมาเปิดเพื่อให้ได้แสงสว่างตรงนี้ แสงไฟที่พี่ๆเพื่อนเห็นความสว่างอยู่ตรงนี้ ก็เป็นหลอดไฟเก่าทั้งสิ้นนะครับที่ลุงสันเก็บมาจากการที่ลุงสันไปซ่อมไฟ แต่ในคลิปวิดีโอนี้ลุงสันจะมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆได้รู้กันนะครับว่าหลอดไฟชนิดเนี้ยนะครับที่เราคิดว่ามันแตกแล้วพี่ๆเพื่อนบางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันแตกแล้วอาจจะใช้งานไม่ได้ลุงสันเองก็เลยเท่าที่ลุงสันทำไฟมาลุงสันไม่ได้เรียนเกี่ยวกับช่างไฟนะครับแต่ด้วยประสบการณ์ที่ลุงสันไปทำไฟในแต่ละครั้งที่ออกไปทำก็จะมีเกี่ยวประสบการณ์เอามานะครับก็คงไม่มีอะไรมากนะครับจะมาบอกวิธีการที่เราจะนำเอาหลอดไฟแตกตัวนี้มาใช้งานได้แต่ก่อนที่จะนำเอามาใช้ลุงสันก็จะต้องมีการทดลองเจ้าหลอดไฟหลอดนี้ก่อนว่าหลอดไฟหลอดนี้ติดหรือไม่ติดง่ายๆกันเลยนะครับกับเจ้าหลอดไฟ LED หลอดนี้หรือจะเป็นหลอดที่พี่ๆเพื่อนๆมีการทดสอบการลองเนี่ยไม่ซับซ้อนเหมือนกับเจ้าหลอดไฟที่เป็นหลอดไฟของระบบที่มีสตาร์เตอร์และบังหลาดครับตัวนี้เป็นหลอดไฟ LED ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นหลอดไฟที่เป็นหลอดไฟที่เขาเรียกว่ามีแค่เพียงขั้วบวกและขั้วลบแต่เป็นกระแสตรงอันนี้ก็เปรียบเสมือนกันเพียงแต่ นะครับด้านหัวเนี่ยเขามาแปลงจากไฟ220 โวลต์นะครับให้เป็นไฟ12 โวลต์นะครับ DC เราก็ทำเป็นระบบเดียวกันเลยนะครับเปรียบเทียบระบบเดียวกันว่าหลอดไฟเนี่ยเป็นหลอดไฟ LED ที่นะครับมีระบบการทำงานคล้ายๆกับหลอดไฟที่ใช้กระแสตรงนะครับวิธีการตรวจเช็ค ว่าหลอดไฟนี้ติดหรือเปล่านะครับลุงสันจะมาทำแบบนี้ ง่ายๆเลยนะครับที่พี่ๆเพื่อนๆก็นำเอาไปใช้และลองไปทำกันดูได้ตอนนี้นะครับลุงสันนำสายไฟมาออกเป็นสายไฟ1เส้นแบบนี้นะครับหลอดไฟ LED นะครับก็เปรียบเสมือนกับ ที่ลุงสันบอกว่ามีกระแสนะครับกระแสตรงและกระแสสลับตัวนี้เป็นกระแสตรงเราเรียกได้ว่าเป็นกระแสตรงนะครับเขาจะมี ขั้วอยู่ตรงนี้สองฝั่งเป็นขั้วบวกและขั้วลบนะครับตัวนี้ เขาก็จะระบุไว้ว่าเป็น N แต่เราต่อฝั่งไหนก็ได้นะครับเพียงแต่ให้เราจำ อันนี้เป็นหลอด LED ที่อยู่ด้านในนะครับพี่ๆเพื่อนคงเห็นนะครับเราจะเอาหลอด LED ตัวนี้ลงไปไว้ด้านล่างอย่างนี้นะครับ พอลงไปไว้เสร็จเราก็นำนะครับนำเอาหลอดนำเอาสายไฟตัวนี้นะครับมาพันเข้ากับขั้วของหลอดไฟ พันเข้าไปแบบนี้ นะครับจะเห็นได้ว่าลุงสันพันแค่ฝั่งเดียวไม่ได้พันสองฝั่งนะครับฝั่งเนี้ย หลอด LED อยู่ด้านล่างถูกไหมครับเราหงายอย่างนี้อยู่ด้านล่างขั้วที่ลุงสันต่อนี้อยู่ด้านซ้ายนะครับมองทางด้านซ้ายมือของลุงสันก็คืออยู่ทางด้านซ้ายก็จำเอาไว้ว่าอยู่ด้านซ้ายแต่คงไม่ยากหรอกมั้งนะครับคงไม่ยากกับพี่ๆเพื่อนเพราะว่ามันเห็นได้อย่างชัดเจน ลากสายไฟมาส่วนสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ลุงสันเตรียมมานะครับลุงสันก็จะต่อเช่นเดียวกับฝั่งนู้นนะครับต่อเข้าไปที่ขั้วของหลอดไฟเช่นเดียวกันเมื่อสักครู่นะครับฝั่งนู้นนะครับด้านฝั่งนู้นเราใส่เป็นด้านซ้ายนะครับจำเอาไว้ด้านซ้ายฝั่งนี้เราต้องใส่เป็น ด้านขวา ต้องใส่เป็นด้านขวาของหลอดนะครับต้องใส่เป็นด้านขวาของขั้วไม่งั้นถ้าเราใส่สายไฟที่ตรงกันขั้วที่ตรงกันนะครับจะเกิดการ เรียกว่าไฟลัดวงจรนะครับจะทำให้เกิดไฟช็อตได้นะครับนี่ลุงสันก็พันตัวนี้เข้าไป นะครับใช้วิธีพันแบบนี้ก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดหลอดไฟติดลุงสันก็จะทำการบรัดกรีนะครับให้หลอดไฟตัวนี้สมบูรณ์นะครับเพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์และใช้งาน อันนี้ขวา นะครับด้านนี้นะครับด้านซ้าย แค่ง่ายๆนะครับง่ายๆแค่นี้เองแล้วเราจะมาลองกันดูนะครับว่าหลอดไฟหลอดนี้ติดไหมขั้นตอนต่อไปนะครับลุงสันจะใช้เป็นสวิตช์ป๊อกแป๊กนะเป็นสวิตช์ที่ปลั๊กไฟที่สามารถ เปิดปิดแบบนี้ได้นะครับเพราะอะไร เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเราเสียบไฟไปปุ๊บนะครับเกิดการช็อตของหลอดไฟเราสามารถปิดสวิตช์ได้ทันใช่ไหมฮะพอเราเปิดถ้าเราปิดสวิตช์ได้ทัน แต่ถ้าเป็นสายไฟล้วนๆหรือเป็นปลั๊กไฟล้วนๆเนี่ยเราเสียบไปไม่สามารถที่จะดึงได้ทันและไม่สามารถที่จะปิดได้ทันเพราะว่าเราอาจจะตกใจน้อยมีสวิตช์ตัวนี้ก็ยังช่วยได้เอ็นพี่ๆเพื่อนๆก็ สามารถทำกันได้แต่ ก็ต้องระวังนะครับระวังอันตรายกันสักนิดหนึ่งที่จะเกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจรนะครับมาลองกันดูเสียบสายไฟเข้าไปก่อนนะครับสวิตช์ไฟอย่าเพิ่งไปเปิดให้อยู่ในตำแหน่งของการปิดสวิตช์ไว้ก่อนนะครับ เสียบเข้าไปเลยที่ปลั๊กแบบนี้นะครับ ตอนนี้มีไฟวิ่งมาแล้วเส้นหนึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเส้นไหนแล้วเราลุงสันจะมาลองเปิดสวิตช์ดูนะครับว่าไฟติดไหมคือลองนะครับลอง บล็อกแป๊กเลยถ้าติดคือติดถ้าไม่ติดคือไม่ติดนะครับไม่ติดก็ฮะอยากจะให้พี่ๆเพื่อน รีบปิดเลยลองดูนะครับ โอเค เห็นใช่ไหมครับเมื่อสักครู่นี้แสดงว่าหลอดไฟนี้ติดลุงสันจะลองมากดแช่เลยนะครับ หลอดไฟนี้ใช้ได้ปกติเพียงแต่ทางด้านหัวหลอดไฟนี้แตกเท่านั้นเองนะครับแล้ว บางทีไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับวงจรของ ไฟ220 โวลต์อาจมีพี่ๆเพื่อนๆบางท่านที่เห็นหลอดไฟหลุดออกมาแบบนี้ก็ต้องเกิดความกลัวว่าหลอดไฟตัวนี้จะช็อตหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ช็อตนะครับไม่ช็อตถ้าเราทำคือแตกยังไงให้แตกอย่างนั้นอย่างเช่นคือสมมุติพี่ๆเพื่อนๆทำหลุดมือแตกแบบนี้อย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกตกใจนะครับให้ใช้วิธีทดลองแบบที่ลุงสันทดลองแต่ก็ต้องระวังอันตรายเกี่ยวกับระบบไฟฟ้ากันด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับลุงสันก็ต้องนำเอาสกอตเทปครับมาทำการพันเอาไว้เพื่อที่ลุงสันจะนำเอาเจ้าหลอดไฟหลอดเนี้ยไปใช้งานให้มีประสิทธิภาพแล้วปลอดภัยที่สุดต้องป้องกันความปลอดภัยด้วยนะครับอย่างเนี้ยถ้ามันขอกแขกแบบเนี้ย ยังไงก็ช็อตแต่ถ้าเราเอาสติกเกอร์หรือสกอตเทปพันเอาไว้ลุงสันรับรองได้เลยว่าใช้งานได้แน่นอน หลอดไฟหลอดนี้ ก็ แตก เหมือนกันนะครับแตกเหมือนกันกับเจ้าหลอดไฟที่ลุงสันกำลังทำคลิปวิดีโออยู่นี้นะครับนี่คือ1หลอด ครับไม่ใช่แค่หลอดเดียว ยังมีนี่อีก1หลอด วิธีเดียวกันเลยนะครับที่ลุงสันทำแต่นำกลับมาใช้งานได้นำกลับมาใช้ประโยชน์ได้จริงๆมาเดี๋ยวลุงสันจะทำการพันเจ้าหลอดไฟหลอดนี้ก่อนนะครับเพื่อ เก็บไว้รอไว้ไปใช้ประโยชน์ในภายภาคหน้านะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็นำเอาหลอดไฟหลอดนี้ที่เราคิดว่าเสียนำกลับมาใช้งานได้ครับนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ครับเผื่อไว้ก่อนเผื่อพี่ๆเพื่อนๆไปซื้อหลอดไฟมาแล้วเผอิญนะครับเหยียบ เราเผลอไปเหยียบหลอดแบบนี้ที่เรียกว่าหลอด LED แตกนะครับก็ลองมาทดลองนะครับแบบวิธีเดียวกับที่ลุงสันทดลอง อีกแหละนะครับที่ลุงสันอยากจะฝากเอาไว้ถึงในเรื่องของความปลอดภัยนะครับต้องมาที่หนึ่งเลยนะครับเรื่องความปลอดภัยนี้หากพี่ๆเพื่อนๆไม่รู้จริงๆ คือ ไม่กล้าทำก็อย่าไปเสี่ยงแต่ถ้าพี่ๆเพื่อนๆพอจะรู้นะครับอย่างที่ลุงสันบอกทำแบบที่ลุงสันบอกนะครับก็ลองดูเอาคลิปวิดีโอนะครับย้อนหลังไปดูนะครับว่าไอ้ลุงสันทำยังไงก็ลองนะครับลองนำเอาไปใช้กันดูนะครับเผื่อจะมีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆได้บ้าง สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ลุงสันก็อยากจะมาแบ่งปันนะครับความรู้เล็กๆน้อยๆที่พี่ๆเพื่อนๆจะลองใช้กันดูนะครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็คือลุงสัน จะรื้อห้องแล้วนะครับเพราะว่า เข้าไปเก็บเรียกว่าอะไรอุจจาระลูกสาวก็คือแมว ด้านล่างนี่ผุหมดเลยนะครับ เป็นปลวกหมดเลยลุงสันก็จะต้องทำการรื้ออ่อนจะต้องซ่อมบ้านก่อนนะครับ ในคลิปวิดีโอของการซ่อมบ้านลุงสันก็อาจจะทำนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดูกันในคลิปวิดีโอที่ลุงสันจะทำซ่อมบ้านนะครับ ว่าลุงสันจะออกแบบบ้านยังไงทำยังไงก็คือต้องค่อยๆคิดไปนะครับ ครับลุงสันก็ต้องขอจากลากันไป หากลุงสันทำสิ่งใด ประการใดผิดพลาดพลั้งไปสันก็ต้องขอนะครับประทานอภัยพี่ๆเพื่อนๆมาไว้ในที่นี้นะครับคอมเมนต์มาติเตือนลุงสันได้นะครับ ว่าหากลุงสันทำสิ่งใดไม่ถูกไม่ควรลงไปนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับลุงสันก็ต้องขอจากลากันไป พบและเจอกับลุงสันทำไปตามประสาได้ใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ ดูแลสุขภาพกันทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามานะครับ ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของลุงสัน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่กดถูกใจให้กับลุงสัน เดี๋ยวมาลองปิดไฟนะครับ ปิดไฟดวงบนแล้ว มาลองเปิดไฟดวงนี้กันดูว่า จะติดไหมไม่ติดยังไงจะได้มาแก้ไขกันดูอีกทีหนึ่ง โอเค ติดนะครับ สว่างสว่างเป็นปกตินะครับ อย่างที่ทำไปในเบื้องต้นนะครับ
วันนี้ไปทำงานซ่อมไฟมาก็ได้ไลฟอร์ดมาหนึ่งอันไม่ใช่หลอดไฟ